ผืนแผ่นดินรูปขวานทองของประเทศไทย ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข อยู่อย่างสงบร่มเย็น ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ประชาชนมีแต่ความสุขและรอยยิ้ม ตลอดระยะเวลายาวนาน ผืนแผ่นดินขวานทองนี้ มีบรรพชนเหล่าทหารกล้า คอยปกปักพิทักษ์รักษาไว้ ซึ่งความเป็นเอกราช และไม่ยอมให้ผู้ใดเข้ามารุกรานได้ ตามประวัติศาสตร์ที่จารึกไว้ในอดีต ประเทศไทยต้องเผชิญกับภาวะสงคราม และได้ส่งทหารเข้าร่วมรบในสงครามเป็นจำนวนมาก โดยปีพุทธศักราช 2488 เป็นต้นมา ทหารที่ได้รับการปลดระวางจากสงครามโลกครั้งที่สอง ต่างต้องประสบปัญหาเดือดร้อนจากสภาพเศรษฐกิจและค่าครองชีพ กระทรวงกลาโหมจึงได้จัดตั้งหน่วยงานขึ้นในปีพุทธศักราช 2490 เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ทหารไทยที่กลับจากการรบภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามเอเชียมหาบูรพา รวมทั้งช่วยเหลือครอบครัวทหารที่เสียชีวิตในการรบ และในเวลาต่อมา กระทรวงกลาโหมได้เสนอพระราชบัญญัติจัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกขึ้น ผ่านความเห็นชอบจากรัฐบาล ซึ่งประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษา ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2491 จึงถือเอาวันที่ 3 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันทหารผ่านศึก อย่างไรก็ตาม ในปีพุทธศักราช 2510 องค์การทหารผ่านศึก ได้เปลี่ยนฐานะมาเป็นองค์การเพื่อการกุศลของรัฐ และเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย ซึ่งภารกิจหลักขององค์การทหารผ่านศึก คือการสงเคราะห์ทางด้านสวัสดิการ ด้านอาชีพ ด้านนิคมเกษตรกรรม ด้านกองทุน ด้านการรักษาพยาบาล และส่งเสริมสิทธิของทหารผ่านศึก และในทุกๆวันที่ 3 กุมภาพันธ์ของทุกปี เพื่อเป็นการเทิดทูนวีรชนผู้สละชีพเพื่อชาติทั้งปวง และเพื่อเตือนใจชาวไทย ให้ระลึกว่าชาติไทยนั้นดำรงเอกราชและรักษาความมั่นคงของชาติอยู่ได้ด้วยบรรดาวีรชนนักรบไทย ผู้ซึ่งได้เสียสละชีพเพื่อชาติ จึงได้กำหนดให้วันนี้เป็นวันทหารผ่านศึก เลือดทุกหยาดหยด วีรกรรมความทุ่มเท ดวงวิญญาณที่หาญกล้าของเหล่าบรรพชน ผู้ยอมเสียสละเลือดเนื้อและชีวิต ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ในทุกสมรภูมิรบ นับแต่อดีตจวบจนถึงปัจจุบัน ดังรายนามณเบื้องหลังกำแพงอนุสรณ์กองทัพบก ที่ได้สลักนามเหล่าบรรพชนทหารกล้า ผู้เสียสละชีวิตเพื่อพิทักษ์ปกป้องผืนแผ่นดินอันเป็นที่รักไว้ให้ลูกหลานชาวไทย ให้ได้ชื่อว่าประเทศไทยของเรามิเคยต้องตกเป็นเมืองขึ้นใคร